สวัสดีครับ วันนี้ gadgetandplay จะมาทำการรีวิวลำโพง Creative นะครับ เป็นรุ่น gigaworks T40 Series 2 นะครับ ตัวนี้เหมือนจะได้รางวัลมาเยอะนะครับ ทั่วทุกมุมโลกเลย แพ็กเกจก็ตามภาษาลำโพง Creative อะครับ มันจะมีเขียนอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ค่อยมีใครอ่านกันหรอกครับ เพราะมันเยอะไป ดูสิครับ เกือบทุกภาษาเลยนะครับ เขียนมานี่ แกะเลยดีกว่าครับ เปิดมาข้างในก็ยังเจออีกนะครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้จุดไหนเหลือเลย เขียนทุกที่เลยนะครับ แพ็กเกจก็ อันนี้ลองยกดูหนักมากเลยนะครับ ตัวลำโพง ในกล่องนี้มีอะไรอยู่ข้างใน ต้องแกะอีกครับ ก็เป็นพวกสายไฟต่างๆ อ๋อ นี่มีนี่แถมมาด้วยครับ เป็นตัวแปลง 3.5 นะครับ ใช้กับพวกทีวีหรือว่าวิทยุ ก็เป็นสายธรรมดาครับ สาย 3.5 แล้วก็ อันนี้เป็นตัวเหมือนคล้ายๆขาตั้งลำโพงครับ ซึ่งจะมีมาให้คู่หนึ่งนะครับ ก็นี่ power adapter มีน็อตด้วยครับ แพ็คมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน็อตหลุดออกจากซองนะครับ มาดูที่ตัวลำโพงกันดีกว่า อันนี้เป็นลำโพง 2 Channel นะครับ 16 วัตต์ 2 ข้างก็เป็น 32 วัตต์นะครับ ก็ใส่บับเบิ้ลมาธรรมดาครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างใน ข้างในนะครับ มาดูข้างในดีกว่า ตัวลำโพงก็วัสดุทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แข็งแรงมาก แล้วก็น้ำหนักเยอะมาก ข้างหลังมีเขียนว่า Creative GigaWorks T40 นะครับ เรียบๆครับ สวย สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็มีช่อง มีเป็น Audio Input นะครับ แล้วก็ มีช่องต่อเสียบไปด็อกด้วยครับ แล้วก็มีช่อง ต่อไปลำโพงด้านซ้าย ก็มีสายไฟนะครับ ตรงผ้าตรงนี้รู้สึก จะทำมา ค่อนข้างจะบางเหมือนกันนะครับ ผมว่าบางไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นข้างในเลย แต่ จริงน่าจะสวยดีเหมือนกัน เปิดมาข้างใน มีลำโพงด้านละ3ตัวนะครับ แล้วก็ ด้านล่างเป็น ปุ่มปรับ พวกวอลลุ่ม แล้วก็ปรับ ตัวเบสนะครับ กับตัว treble ไม่มีอะไรมากครับลำโพง Creative ตัวนี้ แล้วก็ที่เจ๋งที่เขาบอกว่าเจ๋งนะครับ คือตรงนี้ครับ คือช่อง basxport นะครับ เห็นเขาเขียนไว้ข้างกล่องนะครับว่าเจ๋ง ช่องนี้จะช่วยเพิ่มเสียงเบสนะครับ เหมือนเป็นการ ดันเสียงเบส ขับออกมาทางด้านนี้นะครับ ก็ ทำมาได้ดีครับ ด้านนี้ อันนี้ไม่อยากแกะครับ เพราะว่าเหมือนกันเลย หมดแล้วครับ ข้างในก็มี คู่มือ แล้วก็ตัวประกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ หมด วันนี้ก็ขอจบกัน แกะกล่องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ